ประวัติผู้เกษียณ คุณครูวงเดือนพันงาม ตำแหน่งพนักงานราชการ เกิดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2508 เป็นบุตรคนที่หนึ่งของคุณพ่อหนูเทียนจันสนิท และคุณแม่คำฟองจันสนิท สมรสกับนายประสิทธิ์พันงาม ประวัติด้านการศึกษา คุณครูวงเดือนพันงาม จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนสุมเส้าวิทยา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ จากวิทยาลัยครูอุดรธานี ประวัติด้านการทำงาน 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2543 เป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านดงยางนาราย 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2545 เป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านโคกกลาง 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2548 บรรจุเป็นพนักงานราชการที่โรงเรียนบ้านโคกกลางจนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาในการทำงาน 25 ปี 2 เดือน 28 วัน คติประจำใจ ให้อภัยผู้อื่นคือการปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ คุณครูวงเดือนพันงาม ได้รับรางวัลครูดีศรีอำเภอเพ็ญ เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 69 ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันมารยาทงามอย่างไทย เด็กพิเศษเรียนรวมระดับชาติ ครั้งที่ 65 จังหวัดขอนแก่น ดอกเอ๋ยดอกไม้ไหว ครูชื่นชมศิษย์รักดั่งแก้วตา สั่งสอนศิลป์ศาสตร์ค่ำเช้ากว่าเวลา ด้วยเมตตาอบอุ่นกรุ่นไมตรี วงเดือนงามเด่นดั่งเดือนเพ็ญ พันงามเน้นคุณธรรมนำศักดิ์ศรี สร้างศิษย์ดีฝากคุณแก่ปฐพี เกียรติคุณครูนี้ยั่งยืนนิรันดร์ วันนี้ถึงกาลครูเกษียณ น้ำใจเพียรยังตราตรึงมิผัน ศิษย์ทั้งหลายพร้อมใจร่วมผูกพัน ขอสดุดีครูนั้นด้วยดวงใจ